สวัสดีครับ กระผม บุคคลในสายธรรมประจำในสายบุญ ก็คืออาจารย์มังกรอีกเช่นเคยนะครับ เอาเรื่องดีๆ มาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วนะครับ ซึ่งผมเคยบอกไว้ว่า ก่อนหน้านั้นมีลูกศิษย์ลูกหาโทรเข้ามาหลายสาย บอกว่าอยากจะรู้ ในเรื่อง ผีสางนางไม้ หรือในเรื่องผีผี เขาก็สอบถามมาหลายคนเลยล่ะครับ ดังนั้นผมก็จะมาไขปริศนาคือมาเล่าสู่กันฟัง ในตามประสบการณ์ของผมนะครับ ที่เคยเดินธุดงค์ตามหลวงปู่ ในระยะที่ผมปฏิบัติธรรมอยู่นะครับ ถามว่าเรื่องผีผี หรือเรื่องปีศาจนางไม้ พูดถึงในเรื่องเหล่านี้นะครับ ถามว่ามีจริงไหม หนึ่งตามที่หลวงปู่ท่านเคยบอกว่า ผีเนี่ย มันอยู่ห่างเราเนี่ยแค่คืบเดียวนะครับผมอยู่ห่างจากตัวเรา คืบเดียว แต่หลวงปู่ท่านจะไม่บอกคำว่าผีนะ เขาจะบอกคำว่า กายละเอียด กายละเอียดก็เท่ากับเหมือนกับเรานอนแล้วฝันนั่นแหละครับก็คือเหมือนกับในความฝันของเราอันนั้นแหละเขาเรียกว่ากายละเอียด ส่วนกายหยาบก็เป็นตัวเรานี่แหละกายหยาบตัวเรานี่แหละ เป็นร่างของเรานั่งอยู่เงี้ยทำงานอยู่เงี้ยเดินอยู่อย่างเงี้ยนี่แหละครับเขาเรียกว่ากายหยาบ กายละเอียดก็คืออยู่แค่คืบ ก็เหมือนกับดวงวิญญาณนั่นแหละครับ แล้วก็ตามที่ผม ไปปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่ มีอยู่คืนหนึ่งนะครับ ผมปรากฏ ก็อยู่ห่างจากหลวงปู่ไปประมาณ น่าจะประมาณ จำไม่ผิดน่าจะประมาณ300 เมตร400 เมตรครับผมก็พอมองเห็นแสงไฟหลวงปู่ริบหรี่ริบหรี่ประมาณนี้นะครับ ที่อยู่ในป่าเขา ซึ่งผมปฏิบัติธรรมในครั้งแรกก็ ออกเดินธุดงค์ตามหลวงปู่ พอในค่ำคืนนั้นปรากฏที่กลางป่าเขาเรียกว่าอยู่แถว แถวเขา นางรัก ป่าทึบป่าเป็นป่าดงดิบเลยนะครับ แถว เขาเรียกว่าอำเภอ ถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกว่าอำเภอบำเหน็จนรงค์นะครับผมบำเหน็จนรงค์หรือเทพสถิตไม่แน่ใจครับผม นานแล้ว จำไม่ค่อยได้แล้วครับผม ก็ ตกมาในค่ำคืนนั้น ตอนหัวค่ำไม่เท่าไหร่นะ ก็ขอบอกเลยว่าตอนหัวค่ำไม่เท่าไหร่ ได้ยินเสียงนกเสียงหนูปูปีกร้องสารพัด อันนี้ ในการปฏิบัติธรรมหรือออกเดินธุดงค์กับหลวงปู่แรกๆเนี่ย จะ วิตกกังวลในเรื่องแบบนี้มากเลยนะครับ ถามว่ากลัวไหม กลัวนะครับ กลัวมาก แต่ หลวงปู่ท่านบอกว่าจะไปกลัวอะไร เพราะว่าไม่มีอะไรหรอก เขาบอกงี้ ถามว่าผีสางนางไม้มีไหม มี แต่มันอยู่ในส่วนของเขา แต่น้อยที่เราจะมองเห็นเขา นอกจาก บุคคลคนนั้น จะมีบุญ สัมผัสกับเขา ถึงจะได้สื่อรู้กับเขา เห็นกับเขาณตรงจุดนั้น ก็พูดง่ายๆว่าอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรมาขอส่วนบุญส่วนกุศล ที่หลวงปู่ท่าน เกริ่นๆมานะครับ ซึ่งกับผม ในวันแรกก็นั่งปฏิบัติธรรม นั่ง บำเพ็ญภาวนาอยู่ในกรด แต่ผมจะใส่ชุดขาวนะครับ เพราะว่าผมเป็นศิษย์ของหลวงปู่ ต้องออกติดตาม และศึกษาในเรื่องธรรมกับหลวงปู่ ผมก็นั่งสมาธิ มีความรู้สึกว่า ในคืนนั้นตอนหัวค่ำไม่เท่าไหร่นะครับผม แต่ในช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนครับ จะมีเสียงเดินรอบๆกฎของผมเนี่ย เดินรอบๆกฎ การปักกฎ แล้วของผมเนี่ยจะทำเป็น ลานกว้างๆ ส่วนใบไม้ผมก็จะกวาดเอาไปกองไว้รอบข้างให้หมด ผมนั่งสมาธิ หู กลับได้ยินเสียงแว่วๆ เหมือนกับเสียงคนพูด และ เหมือนกับเสียงคนทักท้วงกับตัวกับผมบางอย่าง และมีการบ่นพึมพำ ให้ผมรับรู้ในตอนนั้น ถามว่ากับผมจิตใจในตอนนั้น เต้นระรัวมากเลย ปุบปับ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 ใจเต้น จะออกวิววิวเพราะว่ากลัวแบบสุดขีด กลัวมาก แล้วก็สักพักหนึ่งเสียงลม จะแรงมาก แล้วก็มีเสียงคล้ายๆกับ เหมือนกับสัตว์ป่าจะวิ่งออกมาเป็นกลุ่มเป็นฝูงเลย จะวิ่งมาในตรงที่ผมปักกฎเนี่ย คือ ในตามที่ฟังเนี่ย มาทางผมแน่นอน เสียง รึกกึกก้องเลยปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วตอนที่ระยะตอนแรกๆที่มีเสียงคนเดินและมีเสียง ทักท้วงเสียงหิวโหยสองเนี้ย ผมก็ยังนึกในใจอยู่สม่ำเสมอว่าเอ๊ะคืนนี้ เราได้เจออะไร และคืนนี้ มันมีอะไรเข้ามาหาตัวเรา ซึ่ง หลวงปู่ท่านบอกตลอดว่า ถ้าได้ยินเสียงอะไรหรือมีการทักท้วง หรือมีเสียงอะไรกอกแกกขึ้นมาห้ามออกนอกกฎเด็ดขาด ห้าม แม้แต่จะคิดเด็ดขาด ให้นั่งสมาธิ นั่งภาวนา บ่น ในจิตอยู่สม่ำเสมอว่า บ่นในความรู้สึกเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้บุญกุศลอะไรนะบ่นในความรู้สึกบ่นก็คือ หลวงปู่ท่านก็พูดแบบตรงๆภาษาบ้านๆบ่นก็เหมือนกับ บอกเจ้ากรรมนายเวร บอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้ท่านได้รับรู้ให้ท่านได้ช่วยฟังให้ท่านได้ช่วยมาคุ้มครองเราอะไรประมาณนี้ หลวงปู่ท่านก็จะพูดแต่ว่าบ่นๆแต่ที่ไหนได้คือให้ทำสมาธิ ทำจิต ทำสมาธิทำจิตให้ ทำสมาธิอธิษฐานจิตออกไปนั่นแหละครับ แล้วผมก็จะมีแต่คำเหล่านั้นเข้ามาในจิตใจของผมสม่ำเสมอ ผมก็จะเรียนรู้กับสิ่งเหล่านี้ในคืนนี้ ผมยังจำ ติดหูติดใจและติดตามมาตลอดเลยนะครับ พอเช้าขึ้นมา ก็ถามหลวงปู่แต่หลวงปู่ท่านก็ไม่ได้ยินอะไรนะครับท่านไม่มีเสียงอะไรเลยคือมีแต่ผมอยู่คนเดียว พอคืนที่สองมา ผมก็ได้จากคำสอนจากคำบอกเล่าของหลวงปู่ หลวงปู่ท่านบอกว่า ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้เจอแบบนี้ทำแบบนี้ให้เราแผ่ส่วนบุญแผ่ส่วนกุศล ทำสมาธิสวดมนต์ไหว้พระแค่นี้ แล้วก็ ทำสมาธิก็เข้าก็พูดออกก็โทไม่ต้องเอาจิตไปทางใดทั้งนั้น ดังนั้น ที่ผมจะบอกและไขปริศนาว่ากับลูกศิษย์ว่าผีสางนางไม้มีจริงไหม สิ่งเหล่านี้หลวงปู่ท่านก็บอกว่ากายละเอียดมีกายละเอียดมีแน่นอนก็เหมือนกับ ผีสางนางไม้ก็เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วๆไปตามป่าตามเขาตามต้นไม้ใหญ่เขาก็จะมี เทวดาที่คอยคุ้มครองปกปักรักษาแต่ละที่แต่ละแห่งนะครับสิ่งเหล่านี้มีจริงครับ แต่ถามว่าอาจารย์เคยเห็นเป็นตัวเป็นตน หน้าเละตุ้มเป๊ะเดินออกมาเดินทื่อๆกางแขน แล้วจะเอามือมาบีบคอจะลากเราอย่างโน้นจะทำเราอย่างนี้ ตั้งแต่อาจารย์ปฏิบัติธรรมมาเนี่ยอยู่กับหลวงปู่หลวงพ่อเนี่ย หรือปฏิบัติธรรมอยู่กับหลวงพ่อมาตลอดเนี่ย สิ่งเหล่านี้ อาจารย์จะไม่เคยเห็นเลยนะ บอกตรงๆเลยว่าไม่เคยเห็นไม่เคยเจอเลย ส่วนมากจะเจอแต่เป็นแบบ เป็นหมามั่ง เป็นเป็ดมั่ง เป็นไก่มั่ง เป็นช้างเป็นม้าอะไรประมาณนี้ซึ่ง ในสิ่งที่เจอเนี่ย มันไม่น่าจะเจอก็คืออย่างสมมุติว่าทางเข้าหมู่บ้าน หรือก่อนที่จะเข้าหมู่บ้าน หรือเป็นทางออกจากหมู่บ้านไปทางเปลี่ยวๆในทางสันโดษก็จะมีเห็นมี สิ่งเหล่านี้วิ่งตาม และจะวิ่งมาเคียงคู่จะวิ่งมาให้เรารู้ว่ามีอะไรมาอยู่ใกล้ๆเรานะมีอะไรทำให้เราเห็นนะอันนี้ บอกได้เลยว่าเห็นและมีจริงครับเพราะว่าจะมีสัตว์มีอะไรเนี่ยเป็นธรรม คือทำให้ผมเห็นอยู่เรื่อยๆและตลอดแต่เกิดจะเป็นผีสางนางไม้ จะเดินมาบีบคอ โดดกระหยิงกระหยิงทำมือ กินตับแลบลิ้นปิ้นตานาเลตุ้มเป๊ะ แบบนี้อาจารย์ไม่เคยเจอนะไม่เคยเห็นเลย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ อาจารย์บอกได้เลยไม่มีแน่นอนครับผมหลวงปู่ท่านก็บอกว่าไม่มีส่วนที่เราเห็นคือกายละเอียดกายละเอียดก็เท่ากับเรามีจิตจิตสื่อกับเขา ก็เหมือนกับดวงสมพงษ์กันเจ้ากรรมนายเวร มันจะมีขึ้นในจิตของเราในระยะหนึ่งในชั่วขณะหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งเห็นและเรารู้ว่าเราเห็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาเยอะๆ แล้วก็จำลักษณะท่าทางของเขาเป็นหญิงหรือชาย รูปร่างแบบไหนผมยาวใส่เสื้ออะไรใส่กางเกงอะไรมีผ้าอะไรเราจำลักษณะแบบนี้ แล้วก็มาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขานะครับ ซึ่ง ผมอาจารย์มังกรก็จะมี เรื่องแบบนี้มาไขปริศนาให้กับลูกศิษย์ให้ท่านได้ฟังว่าอ๋อ แต่บอกตรงๆเลยว่าจะเป็นตัวเป็นตนเนี่ยไม่เคยเจอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเห็นเป็นสัตว์เป็นอะไรที่แบบเป็นเป็ดเป็นไก่หรือ เป็นม้าเป็นหมูหรือเป็นลิงอะไรประมาณนี้ซึ่ง กลางค่ำกลางคืนเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งอย่างเงี้ยไม่มีสัตว์เหล่านี้ที่จะออกมาให้เราเห็นได้เลยนะครับเพราะว่าอยู่ตามบ้านอยู่ตามหมู่บ้านจะไม่มีออกมา แต่ถ้าเกิดออกมาทางเปี่ยวถนนเปลี่ยวๆซึ่งเราก็ต้องสังเกตแล้วว่าเอ้ย สัตว์ประเภทนี้มาได้อย่างไรเอ้ยสัตว์เหล่านี้มาได้ไฉนหรือเราต้องนึกและมีสติอยู่ในใจแล้วว่าอ๋อเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เคยเจอนะครับผมก็สมัยตอนเด็กๆก็เคยเจอครับ ไปเล่นก็เจอแบบนี้แหละ แต่ส่วนมากที่เจอแบบ เป็นควายตัวใหญ่ปึ๊กเลยนะครับ ตอนที่เจอตอนเด็กๆ วิ่งหนีกันเลยนะครับ เป็นกลุ่มเลยวิ่งหนีกัน ซึ่ง ควายนั้นก็ มันเหมือนกับ วิ่ง เร็วกว่าคนปกติ วิ่งแล้วจะ นำหน้าตลอดอะไรประมาณ วิ่งแล้วก็หายแวบ วิ่งแล้วก็หายแวบ วิ่งแล้วก็หายแวบอยู่เงี้ย ก็ยิ่งกลัวกันใหญ่เลยทีนี้ วิ่งเข้าในหมู่บ้านกันใหญ่เลยนะครับ ถ้าเกิดแบบนั้นอาจารย์เคยเห็น และเคยสัมผัสได้เรียนรู้อยู่ แต่ส่วน ผีสางนางไม้ อันเนี้ย อาจารย์ก็บอกได้เลยว่าหลวงปู่บอกว่าอยู่แค่คืบเรา ทุกวันนี้แหละครับ อยู่แค่คืบเรา พยายามให้มีสมาธิให้มีจิตเราก็จะเห็นเองนะครับ ดังนั้น วันนี้หมดลงเท่านี้นะครับ เวลาส่วนวันอื่นๆจะมีเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ส่วนลูกศิษย์ฟังแล้วก็ให้นึกคิดว่าอ๋ออาจารย์ท่านไปก็เดินธุดงค์แบบนี้ เจอแบบนี้เห็นแบบนี้แค่นั้นเอง ส่วนแบบนั้นแบบนั้นไม่เคยเจอ จะมีก็ต่อเมื่อในหนังเขาทำการแสดงอย่างนั้นมีแน่นอนครับ ก็ไปต้องไปกลัวนะตรงจุดนั้นนะครับ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ขอให้เราทำบุญทำกุศล ส่งบุญให้เขา เขาถึงให้ความดีกับเรา จะได้ไม่เห็นกันซึ่งกันและกันต่อไปนะครับ เป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน ดังนั้นสร้างบุญสร้างกุศล กันให้เยอะๆ สวดมนต์ปฏิบัติธรรมกันนะครับ การงานได้เจริญรุ่งเรือง จะได้มี วันดีๆ วันงามๆเข้ามาเจริญมั่งมีสีสุข เพราะผลบุญที่เราสร้างนั่นแหละครับ ส่วนวันนี้เวลาหมดลงเพียงเท่านี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ